ก็สวัสดีครับวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับอยู่กับผม MyDUMMy นะครับแล้วก็เกมยูริออนไลน์นะครับ ก็ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับฝากด้วยแล้วกัน
New construction options.
แบบนี้ยังไม่เคยเล่นนะครับ
Building.
REKOOOL นะครับ
Construction complete.
เป็นไงไม่รู้มาดูกัน
New construction options.
อ่าฮะ
Building. Construction complete. New construction options.
จวดจาดมากเลย
Building. Construction complete. New construction options. Building. Construction complete.
มันไวจริงเว้ยเฮ้ย
Building. Cannot deploy here.
ตั้งอะไรก็แทบไม่ทัน
New construction options.
อ่าฮะ
Building. Unit ready. New construction options.
อ่าฮะ
Training.
อ่าฮะ
Unit ready.
Engineering, checking design.
Unit ready.
ผมคิดว่าอะไรมันก็ไวไปหมดเลย
Insufficient funds. Unit ready.
โอ้โห
New rally point established. Machine shop captured.
รถถังมากองหมดละเต็มหมดละ
All vehicles will now auto-repair.
มีอะไรอีกให้สนใจดูดิไปดูบ้านเขากันครับ แบบนี้ผมไม่เคยเล่นนะฮะต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนี่เป็นเกมแรกนะครับที่ผมเล่นแบบนี้มีรถถังมันด้วยอย่ายิงผม
Unit lost.
อ๋อมันยิงผมละ
Construction complete. Unit ready.
Tools ready. Tools ready. Yes, Commander.
ไป
Cannot deploy here.
สวยแล้ว ไง
Low power. Building. New construction options.
เอามาทำอะไรเนี่ยโอ้ผมซื้อคนผิดนะ
Spy plane ready. Select target.
นี่ไปดูบ้านเขาดิ
Ready, comrade. Moving.
มึงเจอแคนนอนเขาแน่นอนเลยดูแล้วเนี่ยดูเพื่อนผมนี่มันซื้อรถแรกกันยาวเลยผมไม่ ได้สักคันเลยนะ
Unit ready. Construction complete.
โอ้ตายตายตาย
Unit ready.
รถแรกไปไถตังเขาไถแรกเขาดิต้องตัดทรัพยากรเขาหน่อยดิเราดูดิมันมีอะไรบ้างเนี่ยเอาห้าวห้าวเลยลูกพี่เฮ้ยเฮ้ยมาเยอะเว้ยถอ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 ยมีเดินมาเหรอ
Building. Unit lost.
เฮ้ยพวกช่วยด้วยดิพวก
Unit lost. Unit ready. Our base is under attack. Ore miner under attack.
อย่ามายิงรถกูนะครับพวกอย่า
Our base is under attack.
ยิงรถผมนะ เอ
Spy plane ready.
้ ย
Unit lost.
เฮ้ยอาการแย่แล้ว เรา
Unit lost. Unit promoted.
ผมยังไม่ได้ทำอะไร พวกคุณเลยนะครับ
Our ally is under attack.
ใจเย็นนะครับ
Unit lost. Our ally is under attack.
ใจเย็นดิพวก
Unit lost.
ขโมยบ้านมึงหน่อยดิพวก
I have the information. Engineering.
Building captured.
Checking design.
New construction options.
เอากลับไป
Our base is under attack.
ขโมยรถเขากลับบ้านเรา
Unit lost.
อย่ายิงผมนะ
Unit promoted. Our base is under attack.
กลับไปหาสีนู่นแหละเว้ย
Unit lost.
เออไม่รู้แหละขโมยครับ พอมีตังค์อยู่นะ
Our base is under attack.
ช่วยด้วยเพื่อนช่วย ด้วย
Our base is under attack.
เออเพื่อนทำงานดีมาก ไหนละรถผมถึงไหนละ
Unit lost.
<laughs>
Select target.
เอาไว้เฮ้ย พอสู้ได้วะ เดิน เดินเข้าไปหามันดิ อีรักเราอีรักเรา แจ๋ว พื้นที่ตรงไหนขอได้บ้างเนี่ยตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
Our ally is under attack. New construction options.
ตั้งฐานตั้งฐานตั้งฐาน
Building. Construction complete.
ไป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  บึ้มมันหน่อยบึ้มมันหน่อย
New construction options.
มันกำลังจัดคนขึ้นมันกำลังจัดคนขึ้น นั่ง เอามันก่อนเอามันก่อนเอามันก่อน
Unit lost.
ชิบหายชิบหายตายกันเป็นฝูง
Building. Construction complete. Training.
กลับบ้านมากลับบ้านมา
Insufficient funds.
นั่นแหละ
Building.
รถแร่เราทำงานครับ
New construction options. Spy plane ready. Select target.
ขายอะไรได้บ้างวะเนี่ย ตังค์ไม่ค่อยจะมีครับ เพื่อนคุ้มกันให้ฮะอย่างเจ๋งครับ อาศัยเพื่อนครับอาศัยเพื่อน เพื่อนจ๋าช่วยหนูด้วย
Waiting order.
ของแท้เป็นทหารเรา
Moving out.
ยศ3ครับ ป่วนมันเช่นกันครับ โอ้โหโอ้โหของเพื่อนแบบยิ่งใหญ่ครับ เพื่อนแบบโคตรยิ่งใหญ่แต่เรายังไม่มีอะไรเลยฮะ มีแต่ Battle Lab ของโซเวียต
Construction complete.
เร่งหา ตังไปครับ
Unit ready. Building.
เร่งหาตังไป
Structure sold.
ยังเป็น conscript น่ารักอยู่
Spy plane ready. Unit ready.
ตอนนี้กำลังหาตังค์ใช้หนี้ครับเอาไม่ใช่ดิหาตังค์ซื้อรถแร่นะฮะ โอ้โหเพื่อน control Rocketeer กันเต็มเลยฝั่งนี้อะไรบ้างอ่ะ
Construction complete.
เราต้องหาตังค์เรื่อยๆ ครับหาตังค์เรื่อยๆ
Unit ready.
มาฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้มั่ง เครื่องบินอะไรครับเครื่องบินอะไร โอ้สีแดงลายเกี้ยวกาดมากสีแดงโหดมาก
Building.
ผมยังมีเพื่อนยังมีคอย support นิดหน่อย ฮะ
Unit ready. Construction complete.
เราต้องไปส่องดูดิบ้านเมืองเขาเป็นไง ของเราก็จะช้ากว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะ ครับ
Low power.
ไฟฟ้าก็หมดนะครับ
Building.
I can go anywhere. I'll take the high road.
Construction complete.
เฮ้ยมัน มาแล้วเว้ยมันมาแล้วเว้ย
Unit ready. Unit ready. Building.
มันมาแล้วเว้ยมันมาแล้วเว้ยมันมาแล้วเว้ยโอ้ โหมันมากันเยอะเลย
Construction complete.
Oh, hello, sir.
ต้องหาอะไรทางนี้แล้วพวก
Coming home.
ไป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  หาตังก่อน
Structure sold.
ลุยกันมันเลยคอนสกิป
Unit lost.
มันยิงอะไรผม วะ
Our base is under attack.
เฮ้ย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 
Unit lost. Unit lost. Building. Our base is under attack. Unit lost.
ช่างมัน
Our base is under attack. Unit lost.
Pushing away.
ถล่มรถอะไรมัน
No place to hide. Clear out the place.
Building. Construction complete. Building. Construction complete.
ยิงมัน ยิงมันนั่นแหละสวย มันไม่มีอะไรแล้วแหละ
New construction options.
ปั๊มอย่างเดียวเรา
Training. Unit ready.
ปั๊มอย่างเดียว
Building.
ปั๊มอย่างเดียว
Construction complete. Unit ready.
Got a steady flow.
Unit ready.
ถอยกลับมา
Got a steady flow.
โอ้มันฝูง Battle Fortress เหรอวะ ลุมยำมาดิครับลุมยำมัน ช่วยเพื่อนครับ ช่วยเพื่อนครับ ช่วยเพื่อนครับ
Unit lost. Unit promoted.
สวยงาม ถอยกลับคืน
Player defeated.
ถอยกลับคืนครับ อ่าฮะ
Building.
ปั๊ม Rocketeer อย่างเดียวเลยครับเรา
Construction complete. Training.
Rocketeer
Cannot deploy here. Unit ready. Building. Construction complete.
เอามาดีมาดี
Structure sold. Cannot deploy here.
เอามาดีตอนนี้เรา
Building. Construction complete.
การเงินเราเริ่มมาแล้วนะฮะ
Building. Construction complete.
<coughs> กับฝูงบิน Rocketeer เราครับ
Training.
จวดจ้าดมากเลย อ่าฮะ
Unit ready. Building.
เราไม่เอาอะไรเยอะครับ
Construction complete. Unit ready.
ฝูงบินหนึ่งครับ
Unit ready. Unit ready. Structure sold. Building.
หาเงินกับ Rocketeer อย่างเดียวเลยครับเรา ฝูงบินมหากาฬ
Unit ready. Unit ready.
มันจะมาถล่มอะไรครับ
Our ally is under attack.
ไม่ได้เว้ยอย่างนี้ต้องมีครับอย่างนี้ต้องมี
Building. Construction complete. Unit promoted.
อย่างนี้ต้อง กั้งครับ
Unit ready.
เราเป็นฝ่ายสนับสนุนเพื่อนแล้วกัน
Building. Construction complete. Building. Construction complete. Building. Construction complete.
เอาให้มันเข้ามาเลย
Insufficient funds. Cannot deploy here. Unit ready. Unit ready.
รถแร่เราก็ทำงานอย่างหนักครับ
Got a clear view.
Unit ready.
ไปทำงานบ้างดีกว่าเรา ลุยมาหน่อย ลุยมาหน่อยดิ ตรงไหน เป็นยังไง
Unit ready. Unit ready.
กองบินที่หนึ่งครับรอเพื่อนก่อนครับ
Unit lost. Unit ready.
เอาไปลุยแล้วครับ
Unit lost. Unit promoted.
กองบินที่หนึ่งเรา
Unit lost.
โจมตี
Unit promoted.
กองบินที่หนึ่งเรา
Unit lost. Unit promoted.
อย่างมันครับ
Training. Unit lost. Unit ready.
ฝูงบินแมลงวันเราครับ
Unit promoted. Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Unit ready.
ต้องดับซ่าครับ
Unit lost. Unit lost.
เราต้องดับซ่าเขาก่อนฮะ
Training. Unit ready.
คลิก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 ครับโอ้โห ออกมารัวๆ
Unit ready. Unit ready.
Ready to
Unit ready.
War miner here. We are armed.
ทำงานสิพวก
Unit ready.
Check Rockets in the sky. Got a steady flow.
Unit ready.
คลิกอย่างเดียวครับ Rocketeer ผม
Unit ready.
Rockets in the sky.
มาครับพวกมา
Unit ready.
มา
Player defeated.
นายเอายังไงอยู่
Our base
นายเอายังไงไหว
Ore miner under attack. Unit lost.
นายเอายังไงไหวครับ
Unit lost. Unit ready. Unit lost.
เป็นไงครับบันเทิง ฝูงบินแมลงวันที่แท้จริง
Unit lost.
เอาดีครับ เอาดีครับเจ๊งไปดีครับ
Unit lost.
โอ้โหเอาดีฮะ
Unit promoted.
นี่มันฝูง
Unit lost. Unit lost.
ลมครับ เหลืออะไรครับ ต้องเก็บให้หมดแล้วครับ เหลืออะไร อ๋อโรงไฟฟ้าอยู่ตรงนี้
Player defeated.
โอ้โห
You are victorious.
อย่างมันครับ นี่แหละครับ แมปแล็กคูนเนี่ยโหผมยังปรับตัวไม่ได้นะฮะเดี๋ยวไปดูอีกเกมแล้วกันเจยังมีปัญหาดี มาครับเกมที่2ฮะ เกมแรกนี่ปรับตัวนิดหน่อย มาดูเกมที่2
Blueprints ready, sir.
New construction options. Building. New construction options.
มันอย่างไวนะครับท่านผู้ชม
Building. Construction complete.
ผมแทบปรับตัวไม่ทัน
Building. Training. Unit ready. New construction options.
ผมคงไม่ซื้ออะไรเยอะ
Building. Construction complete. Building. Construction complete. Machine shop captured. All vehicles will now auto-repair. Building. Low power. Training. Unit ready. New construction options.
อ่าฮะ
Unit ready. Insufficient funds.
Ready to roll. Check out the view. I'll take the high road.
Construction complete. Unit ready. Building. Unit ready.
ฝากฐานไว้บ้านเพื่อนสักอันหนึ่งดีกว่า
I can go anywhere.
Construction complete.
Pushing away.
Unit ready.
Riding high.
เพื่อซวย
Building.
ต้องแยกฐานไว้บ้านเพื่อนสักอัน
Construction complete.
Ready to soar. Up and over.
ผมต้องแยกฐานไว้บ้านเพื่อนสักอันนะครับ
Building. Construction complete. Building. Construction complete. Structure sold.
Order.
Building. Construction complete.
Got a clear view, sir. Up and over.
ต้องไว้บ้านเพื่อนสักอันนะครับ
Building. Training.
เซฟตัวเองด้วยนะครับ
Construction complete. Unit ready. Unit ready.
มาดิ
Unit ready.
ผมจะเล่นแต่ฝูง Rocketeer อย่างเดียวเลยนะครับ
Building. Construction complete. Unit ready.
มันก็จะเกินไปอยู่
Building. Construction complete.
ถ้า Rocketeer อย่างเดียว
Unit ready.
เราต้อง save บ้านของเราด้วยนะครับ
New construction options. Unit ready. Building.
อ่าฮะ
Construction complete. Training. Unit ready.
คลิกจนมือระวิง เลยฮะ
Unit ready.
มันคลิกจนมือระวิง
Unit ready. Building. Construction complete. Reinforcements ready. Unit ready.
นี่คลิกกันจนมือระวิง
Building. Select target. Construction complete.
โดดไปดูบ้านมัน
Unit ready. Building. Construction complete.
ไฟฟ้านี่
Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit lost. New rally point established.
Everything's made to fit. Running smooth.
Unit ready.
ฝูง Rocketeer ฝูง IFV
Building. Unit ready.
เน้นแค่นี้พอ
Building. Construction complete. Unit ready. Building.
ไฟฟ้าบังประปราย
Construction complete. Unit ready.
ไฟฟ้าฝากไว้บ้านเพื่อนสักอัน
Unit ready.
เพื่อฉุกเฉินครับ
Building. Construction complete.
ผมจะเน้นในฝูง
Training.
Rocketeer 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 ลงไปนี่โดนเรียบร้อยว่าแล้วไง
Unit ready. Cannot deploy here. Unit ready.
Transformer Everything's made to fit. Got a clear view,
Unit ready.
ฝูงสูงแรกไป
sir.
ส่องดูก่อน
Got a steady flow.
Building. Reinforcements ready.
Up and over.
Construction complete. New construction options. Building.
ฝูงสูงแรกไปดูไม่มีอะไร
Construction complete.
Riding high.
ดูอีกบ้านมันมีอะไรบ้าง
Pushing away. Riding high.
Unit lost.
เฮ้ยดูบ้านเฉยๆดูบ้านเฉยๆ
Igniting boosters.
อ้าวอย่างนี้บันเทิง เลย
Up and over. Up and over.
อย่างนี้บันเทิงเลย
Select target.
I can go anywhere.
ผมแค่สำรวจแมปเฉยๆครับ
Riding high.
Building.
ปกปิดบ้านเราไว้ก่อนอันดับแรก
Construction complete. Building. Construction complete.
ปกปิดบ้านเราเอาไว้ก่อนครับ
Unit lost. Building. Construction complete. Unit lost.
ปกปิดให้เพื่อนด้วยครับ ใจดีปะล่ะเรา เงินเยอะจะตายเงินเยอะจะตาย
Building. Construction complete. Building. Low power.
นั่นไงไฟฟ้าไม่พอใช้
Cannot deploy here. Building. Construction complete. Training. Unit ready.
จัดไปดีครับ ฝูงโล เกเทียผมไปบูมเดียวในจบเลยนะเนี่ย
Unit ready.
นะครับน้อง
Unit ready.
ๆเดี๋ยวเจอฝูงโลเกเทียผม
Building. Construction complete.
เอาฝูง FV ไปอย่างเดียวก็พอวะ
Building. Unit ready. Cannot deploy here. Unit ready.
มันสร้างแล้วเอ้ยบอลิสบอลิส
Reinforcements ready. Unit ready.
ไปเยือนเลย ไปเยือนเลยอีตาบอลิส
Unit ready.
มาอะไรเนี่ย อีตาบอลิสอีตาบอลิส
Unit lost.
เอามันเลยไอ้ผู้นี่แหละไม่เข้านี่เลย บ้านมันเลย
Unit lost.
มาดิ
Unit lost. Unit promoted.
ไม่คุยเสียเวลาครับ
Unit lost.
สายบุไม่คุยเสียเวลา
Unit lost. Select target. Training. Unit ready.
ตูม ตูมไปดิ ครับ
On hold. Unit lost. Unit lost.
ปูปะปูปะปูปะเลย
Unit lost. Training. Unit ready.
ออนโฮทำไมครับ
Unit ready. Building. Unit ready.
เพื่อนผมฝั่งนู้นก็บุกไปแล้วฮะ อย่าเพิ่ง ช็อกครับอย่าเพิ่งช็อก
Unit ready. Unit ready. Unit ready. Building.
สอยมันไปดิครับ
Unit ready.
เอาไปดิครับ
Unit ready.
แหกไปดิครับ
Unit promoted.
ไอวีผมแรงนะฮะ
Unit ready. Unit lost.
เราเน้นลุมไปดิเรา
Unit lost.
ลุมไปดิเรา
Unit ready.
ลุมไปดิ
Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit ready.
ลุมไปดิ
Unit promoted.
ลุมแล้วครับ
Unit ready.
Reinforcements ready. Select target.
โดดลงมาเลย
Select target. Training.
เกมยังพอตั้งหลักได้เอ้ยอะไรไม่รู้ทำไมมันเยอะ
Unit promoted.
จังวะนั่น
Unit ready. Cancelled. Unit lost.
เอามันก่อนไอ้นี่
Unit ready.
เอามันก่อนนี่
Unit lost. Unit ready.
เอาไอ้นี่ก่อน
Unit lost. Unit ready.
ยับกันทั้งหมดเลย ทหารเกณฑ์เรา จัดมันทหารเกณฑ์เรา
Training. Unit ready.
ทหารเกณฑ์ผมก็ยังมัน เอาไอ้ นี่ก่อน
Unit ready. Building. Unit ready. Unit lost. Unit ready.
เอาไปยังมัน
Player defeated.
ไปยังมัน
Unit ready.
รถเราเอาวิ่งมานี่เลยแล้ว กัน
New rally point established.
นี่เอาวิ่งมานู่นเลย
Unit ready. Training.
เอากันเป็นระวิงครับจบไป หนึ่ง
Unit ready. Unit ready.
รถผมเอาวิ่งมานี่เลยแล้วกัน
Reinforcements ready.
เอาวิ่งมา นี่เลยแล้วกัน
New rally point established. Unit ready.
ปาตีมันหน่อย
Unit ready.
ปาตีมันหน่อยพวก โอ้โหนี่มันเกมอะไรกันครับเนี่ย
Select target. Unit ready. Select target. Unit ready.
นี่มันเกมอะไรกันครับเนี่ย
Unit lost. Unit promoted.
ปั๊มอะไรไม่รู้มาใส่ กันเลยฮะ
Unit lost.
ด้านหลังเลยแล้วกันไปเรา
Unit lost.
โจมตีนู่นเลย ระเบิดลงไฟฟ้าก่อน ฮะ
Unit lost.
เสร็จหมด
Unit lost.
ยิงไป
Unit lost.
แผนกกำจัด ไฟฟ้าครับ
Unit lost. Unit lost.
ถอยกันมาแล้ว ถอยกันมา มา มา ลุยมัน
Building. Unit lost. Unit ready. Unit ready.
มาพวก ใส่กับเขาหน่อย ผลงานแทบไม่มีครับ
Unit ready. Reinforcements ready.
ผลงานแทบไม่มี เก็บไปทีละงานครับเรา ยังไปไม่ถึงก็มีครับ โอ้โห
Player defeated.
ยังเหลืออะไรวะเนี่ย เอามันสิครับ
Player defeated. You are victorious.
โอ้โห จบครับเกมนี้ฮะ กับแมป REKOOOL นะครับ เพชรเยอะมากสร้างฐานไวมากนะครับ มันคงไม่เหมาะกับผมมั้งแมปเนี่ย <laughs> ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง MyDUMMy ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ คงไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ